สวัสดีครับเดี๋ยววันนี้ผมจะมาพูดถึงเรื่องของตัว oscilloscope ที่วัดตัว full wave แต่ว่าจริงๆก็คือหลักๆ คือเราจะพูดถึงตัว isolation ตัว oscilloscope ว่ามันมีผลยังไงเนาะวิดีโอนี้อาจจะยาวนิดนึง แต่ว่าเชื่อว่ามีประโยชน์แน่ๆนะครับ <coughs> อ่ะเริ่มต้นก่อน โจทย์มันคืออย่างนี้ จริงๆเราเห็นในวงจรบ่อยมากเลยนะครับ วงจรก็จะเป็นรูปลักษณะอย่างนี้นะครับ ก็คือว่าด้านซ้ายมือเนี่ยก็คือเป็นแหล่งกำเนิดนะครับ ในที่นี้อาจจะเป็น function generator นะครับ แต่ว่าในทางปฏิบัติจริงๆจะบอกว่าในทางปฏิบัติก็ไม่เชิงนะครับ ตรงนี้อาจจะเป็นหม้อแปลงหรืออะไรก็ตามนะครับ ทีนี้ก็คือมันเหมือนกับป้อนไฟฟ้ากระแสสลับเช่น 50 เฮิรตซ์นะครับ ผ่าน bridge rectifier ซึ่งเรารู้อยู่แล้วว่าตรงนี้มันเป็น full wave ผมจะไม่ได้อธิบายตัว full wave นะครับ แต่ว่าจะให้ดูว่าประเด็นมันคืออะไรนะครับ full wave เสร็จปุ๊บเราก็ต่อโหลดเข้าไปนะครับ เรารู้อยู่แล้วว่าถ้าป้อนเข้ามาอย่างเงี้ยแล้วสัญลักษณ์ก็จะออกมาอย่างเงี้ยคือนี่คือ input output ก็ต้องเป็น full wave ถ้าเราใส่ C เข้าไปมันก็จะอะไรครับ ripple มันก็จะลดลงนะครับอ่ะนะทีนี้แน่นอนเราก็ผมจะให้ดูใช้ simulation ดู ทั้งตัว simulation ก็ได้นะครับอ่ะนะครับ simulation นะครับ ก็จะมีแหล่งกำเนิดนะครับ ตัวนี้นะครับ มีความถี่ 50 เฮิรตซ์เป็น sine wave นะครับ amplitude อยู่ที่ 12 นะครับอ่ะนะครับ แล้วก็มี R 1K นะครับ แล้วก็ V out ตัวนี้นะครับ ผมก็ทำการจำลองนะครับ ไปที่เครื่องมือ ไปที่ oscilloscope นะครับ ในที่นี้ผมต่อแค่ output แค่จุดเดียวคือ V out จุดนี้นะครับ ปกติ simulation มันก็จะเทียบกับ ground อยู่เสมออยู่แล้วนะครับ แล้วก็ทำการ run ดูนะครับ โอเค เราก็จะพบว่า เห็นไหมครับ สัญญาณมันก็จะกลายเป็น full wave แน่นอนนะครับ ทีนี้สมมุติว่าเราต้องการที่จะอะไรครับ วัดสัญญาณ input เทียบกับ output ล่ะจะเป็นยังไงนะครับ เราก็ใส่สัญญาณมิเตอร์เข้าไปนะครับ ที่ input ตรงนี้นะครับเพราะว่าตรงนี้มันคือ input ถูกไหมผมก็จะเปลี่ยนตัวนี้เป็น V in แล้วกันนะครับ เปลี่ยนเป็น V in นะเข้าไปครับผมก็ทำการ simulation นะครับ ไปที่ oscilloscope นะครับปั๊บเราก็เลือก V in นะครับrun ปุ๊บเราจะพบว่าเกิดอะไรขึ้น อ้าวทำไม V in มันไม่เป็น sine อ่ะนะครับทำไมมันไม่เป็น sine กลายเป็นอะไรครับ กลายเป็น half wave ซะงั้นนะครับทำไมครับ มีใครตอบได้บ้างนะครับ หรือดู V out แต่ V out ก็ยังเป็น full wave อยู่นะครับ V out ยังเป็น full wave อยู่นะครับ V out ยังเป็น full wave อยู่นะครับ เห็นไหมครับ ตัว V out ยังเป็น full wave อยู่เลยนะครับ นะ เห็นไหม แต่ V in เนี่ยสีดำๆเนี่ยนะครับทำไมมันเป็น half wave นะครับ เหตุผลก็เพราะอย่างนี้ครับ เหตุผลก็เพราะว่าเวลาเราวัดเนี่ยใน simulator เนี่ย จริงๆ ในตัววงจรจริง ๆ ด้วยก็ตามนะ มันจะเทียบกับอะไรครับ กับ ground เสมอ เพราะนั้นตัวเนี้ยเทียบกับ ground ก็คือ มันก็เสมือนกับเส้นนี้กับเส้นนี้เป็นไงครับ เป็น ground เดียวกัน เป็น reference เดียวกัน เพราะนั้นตัวนี้เหมือนไม่ทำงาน เพราะนั้นก็จะเหมือนมีไดโอดตัวนี้ทำงานแค่ตัวเดียวนะครับ แล้วก็ตัวนี้ก็คือเป็นไฟลบเข้ามา 0.707 เพราะนั้นก็จะกลายเป็นอะไรครับ half wave นั่นเอง เพราะนั้น V in เป็น half wave นั่นเอง ถ้าดูจากการ จำลองแบบนี้นะครับ อ้าว แล้วถามว่าทำยังไงเอาใน simulation ก่อน ใน simulation นะครับ วิธีการก็คือ ข้อดีของมันก็คือ มันสามารถที่จะ อันนี้เมื่อกี้ผมยังไม่ได้ stop นะ ใส่อะไรครับ แหล่ง มิเตอร์ใส่ตัวนี้เข้าไปได้นะครับ เดี๋ยวผม stop นี่ก่อน มันยัง run อยู่นะครับ เราก็ใส่เป็นผมก็เขียนเป็นนี่ V in จะได้ไม่งง นะครับ มิเตอร์ตัวนี้มันจะเป็นอะไรครับ มันจะเป็น reference นะครับ มันไม่ใช่ reference เป็น differential potential เพราะนั้นมันจะมีบวกกับลบคือวัดตัวนี้เทียบกับตัวนี้ นะครับ พูดง่ายๆคือ oscilloscope กับตัวเนี้ยวัดมันก็คือ ground คนละจุดกัน นะครับ แต่ในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับ มันเหมือนกับว่าเราเอาตัวนี้ channel 1 ตัวนี้ channel 2 มันเป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ที่จะเอา scope คนละ ground กันแต่ว่าใน simulation เนี่ยวิธีการแก้ปัญหาคือตัวหนึ่งต้องใส่ อีกตัวหนึ่งต้องใส่เป็นโวลต์มิเตอร์ ตัวหนึ่งก็ใส่เป็นจุดวัดเป็นออสซิโลสโคปนะครับ ทีนี้เราก็ ไปที่ออสซิโลสโคปนะครับ เราก็เลือก V in ด้วยนะครับ ลอง run ดู นะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะกลายเป็น sine wave ละนะครับ ได้ตามที่เราต้องการ นะครับนะอันนี้คือใน simulation ทีนี้ แล้วในภาคปฏิบัติล่ะ ในทางปฏิบัติล่ะนะครับนะเราก็ในที่นี้ผมก็จะป้อนนะครับ ป้อน นะครับ จากตัวซ้ายตัวนี้เข้ามานะครับ generator เข้ามานะครับ ป้อนเข้ามาที่ไหน นะครับ ป้อนเข้ามาที่ตัว bridge ตัวนี้นะครับ bridge ตัวนี้นะครับนะทีนี้ จริงๆก็คือผมจะให้ดูสิ่งที่มันเกิดขึ้นคืออะไร นะครับผมลองเปิดปุ๊บ เห็นไหมครับ อันนี้ผมวัดที่ output นะครับ ก็คือ oscilloscope เนี่ยวัดที่ ตัว R ตัวนี้นะครับ ก็คือ oscilloscope เนี่ยจับที่ตัว R ตัวนี้นะครับ เทียบกับ ลบตรงนี้นะครับ หรือจริงๆอ่ะผมไม่ได้จริงๆผมไม่ได้คีบด้วย oscilloscope นะครับคำถามคืออ้าว แล้วตอนซิมทำไมมันเป็น full wave แล้วทำไมตอนวัดออกมาเป็น half wave นะครับ ตอนเรา simulation เนี่ยนะครับ ground เราอยู่ตรงนี้ใช่ไหม นะครับ มันก็ออกมาเป็น full wave นี่ นะครับ แล้วทำไมตอนวัดออกมาเป็น half wave ครับ นะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับ ถ้าเราอธิบายง่าย ๆนะครับ ในทางปฏิบัติเนี่ยนะครับ ตัวแหล่งกำเนิดเนี่ยนะครับ มันมี ground อยู่แล้วคือจุดนี้นะครับ ทีนี้เราจะเอา ground สองตัวนี้มาแยกกันไม่ได้ เพราะมัน ground จุดเดียวกันนะครับ ถามว่าทำยังไงวิธีการคือเราจะอยากรู้ว่า ground เป็นจุดเดียวกัน ยังไงนะครับ ก็คือเราเอามิเตอร์เนี่ยวัดก็ได้ครับ จะเอามิเตอร์วัด นะครับ ตอนนี้ออสซิโลสโคปเนี่ยไม่ได้ต่อ ground เลยนะครับ สัญญาณมันยังกลายเป็น half wave เลยนะครับ วิธีการคือผมก็เอา ground สองอันนี้นะครับ สมมติว่าผมวัดตัวนี้มันก็จะดังใช่ไหมครับ ทีนี้ผมเอา ground สองตัวนี้ ซึ่งตอนนี้มันไม่ได้ต่อถึงกันนะครับ แต่ผมเอามิเตอร์วัด ground สองนี้ เห็นไหมครับ มันต่อกันเพราะว่าเราเสียบปลั๊ก AC เดียวกัน เพราะฉะนั้น ground มันจะเป็น ground เดียวกัน เพราะฉะนั้นการวัดโดยใช้ฟังก์ชัน gen จ่ายเข้าไปตัวนี้นะครับ ด้วยใช้ออสซิโลสโคป นะครับ เป็นไปไม่ได้เลยนะครับ ถ้าเราไม่มีตัวอื่นเข้ามานะครับ ช่วยที่ทำให้เกิด full wave ได้นะครับ นะ หนึ่งในวิธีนั้นนะครับ มีหลายวิธีที่จะทำให้เราสามารถวัด full wave ได้นะครับ เราสามารถทำได้หลายวิธีนะครับ หนึ่งวิธีนั้นหนึ่งในวิธีที่ง่ายที่สุดก็คือ หนึ่งก็คือเราต้องใช้อะไรครับ ต้องใช้ transformer เพื่ออะไรครับ เพื่อ isolate ground สองข้าง เห็นไหม ground สองข้างมันจะไม่ต่อกันแล้ว นะครับ อันนี้เป็นวิธีที่ปกติมาก นะครับ เราก็ต่อ bridge เข้าไป ตัวนี้เราก็ต่อ bridge เข้าไปนะครับเป็น bridge เข้าไป นะครับ ซึ่งการทดลองผมทำให้ดูแล้วนะครับ ทีนี้ถ้าเราไม่มีตัวนี้ แต่เราอยากใช้ออสซิโลสโคปวัดเราจะทำยังไงนะครับ เราก็ต้องทำไงให้ ground สองตัวนี้มันไม่ร่วมกันนะครับ แน่นอนถ้าเราใช้ตัว ไฟฟ้ากระแสสลับ หรือเราเสียบปลั๊กเดียวกันเนี่ยแน่นอน ground มันจะถึงกันอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นวิธีการทำไงครับ เราก็อาจจะต้องใช้อะไรครับ ตัว handheld นะครับ ก็คือออสซิโลสโคปที่มันเป็นตัวเล็กๆที่ใช้แบตเตอรี่ภายในนะครับ แล้วก็ต่อวัดได้นะครับ หรือ เนี่ยเดี๋ยวผมจะทดลองให้ดูก็คือเป็นกึ่ง handheld นะ ก็เป็น USB นะครับ แล้วก็ใช้เป็นต่อเข้ากับคอมพิวเตอร์นั่นเองโน้ตบุ๊กในที่นี้ผมใช้โน้ตบุ๊ก เหตุผลที่ผมใช้โน้ตบุ๊กเพราะว่าโน้ตบุ๊กมันจะ isolate ตัว ground ออกจากกันก็คือเราจะใช้แบตเตอรี่ของโน้ตบุ๊กนะครับนะ ดูนะครับ อันนี้คือสัญญาณที่วัดจากออสซิโลสโคป ของตัวที่เสียบปลั๊กนะครับ ทีนี้ผมจะเอา สัญญาณจากตัวนี้ในที่นี้ผมมีตัว Heltec นะครับ ตัว Hantek นะครับ ต่อเข้ากับ ตัว โน้ตบุ๊กผมนะครับ แล้วผมก็เปิด นี่ไว้นะครับ แล้วก็ผมก็จะเอา channel นี้นะครับ ตัวนี้มาวัดดูซิว่าสัญญาณจะเป็นยังไง นะครับ แป๊บหนึ่งนะ เดี๋ยวผมตอนนี้ R มัน หลุดขึ้นมา เห็นไหมครับ ถ้าเรา isolate ground ออกมานะครับ ก็คือในที่นี้คือเราใช้ตัว Hantek ตัวนี้นะครับ ซึ่งมันต่อกับโน้ตบุ๊กซึ่งมันไม่ได้มันใช้แบตเตอรี่ของโน้ตบุ๊กเห็นไหมครับ สัญญาณก็จะเป็นกราฟที่เป็น full wave นะครับ ซึ่งถ้าเทียบกัน 2 อัน เห็นไหมครับ ตัวเนี้ยเป็น full wave แต่ตัวเนี้ย นะครับเอาดึงเข้ามาใกล้ๆ ตัวเนี้ยเป็น half wave อันนี้คือวัดที่จุดเดียวกันนะครับ สังเกตว่า ตัวที่เป็นออสซิโลสโคปที่เป็นตั้งโต๊ะอย่างเงี้ยนะครับ เราไม่จำเป็นต้องต่อ ground เพราะว่ามันเชื่อมต่อกับตัว function gen แต่ถ้ากรณีที่ ของ Hantek ที่มันเป็น isolate ground ออกมาเนี่ยนะครับ อันนี้คือเราต่อ ground นะครับ ถ้าผมเอา ground ออก เห็นไหมครับ สัญญาณมันจะ ค่ามันจะผิดเพี้ยนไป เพราะว่ามันไม่มีจุด reference นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้อง reference กับตัวนี้ นะครับ นะเห็นไหมครับ กราฟมันก็จะกลายเป็น full wave กับ half wave เลยนะครับ อันนี้คือกราฟที่ถูกต้องนะครับ อันนี้คือกราฟเนื่องจาก ground เราไม่สามารถแยกได้นะครับทำไมถึงตัวนี้ต้องเป็น half wave ก็ย้อนกลับมาเหมือนเดิมก็คือ จุดนี้กับจุดนี้มันเป็นจุดเดียวกัน เพราะนั้นตัวนี้เหมือนไม่มีผลนะครับ เพราะฉะนั้น มันก็จะเกิดเป็นแค่ half wave rectify ผ่านแค่ตัวไดโอดตัวนี้ไป นะครับ ทีนี้ มันก็มีหลายคนนะครับ พยายามที่จะใช้ตัวออสซิโลสโคปอย่างนี้แหละนะครับ ในการที่จะวัดถามว่าทำได้ไหม ทำได้แต่มันเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็น เขาเรียกว่า เป็นทางอ้อมแล้วกันเนาะก็คือเขาบอกว่าให้ใช้2 channel นะครับ ก็คือให้ channel 1นะครับ ต่อที่ ขั้วบวกของ bridge channel 2 ต่อที่ขั้วลบของ bridge นะครับ เอา channel 1 ต่อที่ขั้วบวก เอา channel 2 ต่อที่ขั้วลบนะครับ นะครับ เราก็จะพบว่าสัญญาณ2อันเนี้ยมันจะเป็นยังไงกันครับ มันจะตรงข้ามกันเนาะมันจะตรงข้ามกัน แล้ววิธีทำไงก็เขาบอกว่าให้ไปฟังที่ฟังก์ชัน match นะครับ แล้วก็เอา channel 1 ตั้งแล้วก็ channel 2 ลบ นะครับ ก็จะได้ค่าที่มันออกมานะครับ เดี๋ยวผมเอาสเกลขึ้น นิดนึงก่อนก็ได้ครับ นะครับ ทีนี้ผมเอาอันนี้ออกนะครับ ผมเอา channel 1นะ ผมจะบีบมันลงมาเพื่อให้มันเห็นภาพชัดๆ Channel 2นะครับแล้วเดี๋ยวผมจะเลื่อน channel 1กับ channel 2ลงมานะครับเอา channel 1ลงมาด้วยนะครับ ครับส่วน match เดี๋ยวผมเลื่อน position มันขึ้นไปหน่อย เห็นไหมครับ กราฟที่ได้เนี่ยนะครับ มันก็จะกลายเป็น full wave เหมือนกัน นะครับ วิธีการก็คือใช้ฟังก์ชัน match ก็คือเอา channel 1นะครับ เอา channel 1นะครับ ต่อตรงนี้ channel 1ต่อตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้น channel 1เนี่ย มันจะต่อตัวนี้เทียบกับ ground ตรงนี้ ครับ ส่วน channel 2ต่อตรงนี้ นะครับ ก็คือเอา channel 2เทียบกับ ground ตรงนี้ เทียบกับ ground จุดเดียวกัน เพราะฉะนั้นมันเหมือนกับเอา channel 1วัดครึ่งบวก เอา channel 2วัดครึ่งลบ แล้วก็เอามาทำการอะไรกันครับ แล้วก็เอามาทำการ match กันก็คือมา subtract กันคือ channel 1ลบ channel 2ก็จะได้เป็นรูป full wave อันนี้ก็จะเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะ เป็นอีกทางอ้อมอ่ะ แต่จริงๆมันก็ไม่ถูกต้องเท่าไหร่นะครับนะมันคือเราต้องการแค่รูป full wave นะครับ แต่ในทางปฏิบัติคือเราต้องการมากกว่านั้น เช่นพอเราใส่ capacitor ไปผลมันจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยนะครับ แต่ว่าถ้าเราใช้ oscilloscope ที่มันไม่ isolate ground เราก็สามารถอาจจะดูภาพอย่างนี้ได้นะครับ หรืออีกแบบหนึ่งที่เขา โชว์ให้มันเห็นว่าการทำงานของตัว full wave มันทำงานยังไงนะครับ ก็คือว่าถ้าเรามาดูย้อนกลับมาดูก็คือถ้าครึ่งบวกนะครับ ตัวนี้ก็จะไหลมาตัวนี้ทำงานมันก็จะไหลกระแสไหลครบมานะครับ ไหลขึ้นมาตัวนี้เข้าผ่านตัวนี้ อันนี้ทฤษฎีไปดูนะครับ เพราะฉะนั้นมันจะทำงานคู่กันถูกไหมนะครับ ตัวนี้ครึ่งบวกทำงาน ตัวนี้ครึ่งลบทำงาน2ตัวคู่กัน เขาก็จะใช้ตัว LED เป็นตัวช่วยในการแสดงผลนะครับ แต่เนื่องจากตอนนี้นะครับ เราตั้งที่ความถี่ 50 เฮิรตซ์มันอาจจะกระพริบจนเรามองไม่เห็น เพราะฉะนั้นวิธีการก็คือเราจะตั้งความถี่ตัวนี้ให้ต่ำที่สุดที่เป็นไปได้อย่างเช่น ผมตั้งไปสัก 1 เฮิรตซ์แล้วกัน นะครับ 1 เฮิรตซ์นะแล้วดู amplitude โอเค 12 ก็ได้นะครับ แล้วก็ลองดู ครับ เราก็จะมาเห็นนะครับ เห็นไหมครับ มันก็จะสลับกันทำงานทีละ 2 ตัวนะครับ หรือถ้าเราอยากทำช้ากว่านั้นให้มันเห็นช้ากว่านั้นในที่นี้ผมลองดูผมปรับเป็น 0.5 เฮิรตซ์ได้ไหม โอเคได้นะครับ ก็ เห็นไหมครับ มันก็จะทำงานเป็นคู่นะครับทีละคู่ นะ โอเคครับ ขอบคุณครับ